นี่ครูหนุนเอาประโยคภาษาอังกฤษสั้นๆมาฝากกันค่ะ ใช้บ่อยในชีวิตจริงด้วยนะ ใครยังไม่กดติดตามครูหนุนอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ครูหนุนมีอีกหลายซีรีส์เลยค่ะ คนที่เพิ่งดูคลิปแรกนะคะ วิธีการก็คือฟังแล้วพูดตามนะคะ อย่าลืมจดใส่สมุดและฝึกพูดทุกวันนะคะ อยากให้นักเรียนฝึกฟังแล้วออกเสียงตามครูหนุนนะคะ และจะสามารถออกเสียงตามได้เป็นธรรมชาติค่ะ การสะกดภาษาไทยลงไปอะค่ะ มันจะไม่สามารถแทนเสียงภาษาอังกฤษได้จริงๆค่ะ ลองฝึกฟังแล้วออกเสียงตามครูหนุนบ่อยๆ เดี๋ยวก็จะเก่งนะคะ ฝึกฟังแล้วพูดตามซ้ำๆ ออกเสียงซ้ำๆนะคะ เดี๋ยวจะออกเสียงเก่งแน่ๆค่ะ ดูหลายๆรอบก็ได้เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันค่ะ บางเรื่องในชีวิตมันอาจจะไม่ง่าย แต่มันคุ้มค่าที่ได้มา เช่นภาษาอังกฤษนะคะ ครูหนุนก็เลยเอาประโยคนี้มาฝากกันค่ะ
It's not easy, but it's worth it.
ประโยคแรกนะคะ มันไม่ง่าย
It's not easy. It's not easy.
แต่มันคุ้มค่านะ
But it's worth it. But it's worth it.
เวลาเราบอกว่าคุ้มค่าเราอาจจะพูดสั้นๆก็ได้ค่ะ
Worth it. Worth it.
เช่นนักเรียนเนี่ยกำลังขยันเรียนภาษาอังกฤษฝึกพูดตามอยู่เนี่ย ถึงมันจะดูไม่ง่าย แต่ก็คุ้มค่าที่จะได้ทำใช่ไหมคะ
Worth it.
พอออกเสียงถูกพูดได้ก็จะคุ้มค่าใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราจะบอกว่ามันไม่คุ้มเลย แล้วก็ใส่ not เข้าไปค่ะ
It's not worth it. It's not worth it.
ถึงเวลาต้องไปละ
It's time to go. It's time to go.
เฮ้ย มันตลกมากเลยอ่ะ
It's funny. It's funny.
Funny แปลว่าตลกนะคะ แต่ถ้า fun น่ะจะแปลว่าสนุกค่ะ มันสนุก
It's fun. It's fun.
ดูดีๆนะคะ คำว่า fun แปลว่าสนุกค่ะ ส่วน funny แปลว่าตลก อย่าสลับกันนะคะ ถึงตาคุณแล้วล่ะ
It's your turn. It's your turn.
ตาคุณแล้ว ลองพูดภาษาอังกฤษแล้ว ไม่เป็นไร มันไม่สำคัญหรอก
It doesn't matter. It doesn't matter.
มันเป็นไปไม่ได้หรอก
It's impossible. It's impossible.
แต่ถ้าจะบอกว่าเป็นไปได้ก็บอกว่า
It's possible. It's possible.
เอ๊ะ ต่างกันยังไงนะ มาดูคำศัพท์สองคำนี้กันค่ะ คำว่า
Possible
แปลว่าเป็นไปได้ possible แต่
Impossible
แปลว่าเป็นไปไม่ได้ค่ะ im เนี่ยมันเป็น prefix นะคะ พอไปเติมข้างหน้ามักจะแปลว่าไม่ค่ะ เพราะฉะนั้น possible แปลว่าเป็นไปได้ พอเราใส่ impossible เข้าไป ก็แปลว่าเป็นไปไม่ได้ค่ะ คุณใจร้อนจัง
You are impatient. You are impatient.
เนี่ยเป็นคนอดทนดีจัง
You are patient. You are patient.
Patient ตัวนี้แปลว่าอดทนนะคะ แต่ถ้าพูดถึง patient ที่เป็นคำนามจะแปลว่าคนไข้หรือคนป่วยได้ด้วยเหมือนกันค่ะ มาดูคำศัพท์สองคำนี้นะคะ
Patient, impatient.
Patient แปลว่าอดทนค่ะ พอเราใส่ im ไปข้างหน้า
Impatient.
ไม่อดทนก็คือคนใจร้อนใช่ไหมคะ
Impatient.
แปลว่าใจร้อนนะคะ prefix ตัวเดียวกันเลยค่ะ ใส่ im เข้าไปข้างหน้าจะแปลว่าไม่ ไม่อดทน ใจร้อนจริงๆเลย
Impatient.
มันก็ไม่ยากหรอก
It's not difficult. It's not difficult.
คำว่า difficult แปลว่ายากใช่ไหมคะ
It's difficult.
มันยากนะ อีกคำที่ก็มักจะได้ยินเหมือนกันนะคะ คำว่ายากคำว่า hard hard it's hard it's hard มันก็ไม่ได้แย่นะ ก็โอเคอะ
It's not bad. It's not bad.
ก็เหมือนเหมือนกันอยู่นะ
It's the same thing. It's the same thing.
จะบอกว่ามันไม่เหมือนกันนะ ก็ใส่ not เข้าไปค่ะ
It's not the same thing. It's not the same thing.
มันแตกต่าง
It's different.
คำนี้ไม่อ่านว่า different นะคะ อ่านว่า
Different. Different. It's different.
หอมจัง
It smells good. It smells good.
ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหาหรอก
It's all right. It's all right.
S ไปคู่กับ A เลยเป็น so นะคะ
It's all right.
เยี่ยมเลย มันอยู่ใกล้ๆที่นี่แหละ
It's near here. It's near here.
หรือบางครั้งก็พูดว่าก็ไม่ไกลจากที่นี่นะ ก็ใช้คำว่า
It's not far from here. It's not far from here.
เปล่าหรอกก็ไม่มีอะไรหรอก
It's nothing. It's nothing.
คุณพูดว่าอะไรนะ
What did you say? What did you say?
นี้ต้องระวังน้ำเสียงด้วยนะคะ ถ้าเราขึ้นเสียงสูงหรือว่าเสียงโมโหก็จะแปลว่าพูดอะไรนะเวลาฝรั่งพูดก็อาจจะต้องลองฟังโทนน้ำเสียงของเขาด้วยค่ะ คุณคิดว่ายังไงอ่ะ
What do you think? What do you think?
คุณกำลังพูดเรื่องอะไรอ่ะ
What are you talking about? What are you talking about?
เหมือนกันค่ะ ต้องดูน้ำเสียงนะคะ ถ้าบอกว่า What are you talking about? คุณกำลังคุยกันอยู่อ่ะ แต่ถ้าเสียง What are you talking about? พูดอะไรกันอยู่อ่ะ อย่างนี้ค่ะ ถ้านักเรียนจะเปลี่ยนเป็นพวกเขากำลังพูดเรื่องอะไร นักเรียนจะใส่อะไรเข้าไปตรงช่องว่างดีคะ ให้ลองคิดดูนะ พวกเขาภาษาอังกฤษคือคำว่า they
They. What are they talking about?
What are they talking about? อาจจะพูดว่าเขากำลังพูดเรื่องอะไรอ่ะ
What is he talking about? What is he talking about?
ประธานคนเดียวใช้ is นะคะ นักเรียนมาลองแต่งประโยคนี้กันดูค่ะ เธอผู้หญิงคนเดียวเนี่ยกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่ จะใส่อะไรในช่องว่างดีคะ She คือสรรพนามแทนผู้หญิงหนึ่งคนใช่ไหมคะ
What is she talking about? What is she talking about?
เกิดอะไรขึ้นน่ะ ตอนนี้กำลังเกิดอะไรขึ้น
What's happening? What's happening?
คำนี้เขาชอบทักทายกันแบบวัยรุ่นหน่อยนะคะ
What's up? What's up?
แนวถามว่าว่าไง เป็นไงมั่ง
What's up?
ที่มันอ่านว่า sup เพราะ s ไปควบกับ u ค่ะ นักเรียนก็ออกเสียงตามได้เลยค่ะ What's up? What's up?
อากาศแย่อะไรอย่างนี้เนี่ย What terrible weather.
What terrible weather. Terrible แปลว่าแย่มากๆค่ะ
คุณจะไปไหนอ่ะ
Where are you going? Where are you going? เธอเป็นเพื่อนสนิทของฉัน She is my best friend. She is my best friend. คำว่า best นักเรียนลองฝึก ข้างหลังด้วยนะคะ Best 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 friend พอเปลี่ยนเป็นเขาผู้ชายเป็นเพื่อนสนิทของฉัน เราก็เปลี่ยนเป็น he. He is my best friend. He is my best friend. เธอฉลาดมาก คำว่า smart smart แปลว่าฉลาดดูดีอย่างเงี้ยค่ะ She is so smart. She is so smart. คำว่า so ตรงนี้ค่ะ แปลว่ามากๆ เหมือนกับคำว่า very อะค่ะ ฝรั่งนิยมใช้คำว่า so นะคะ She is so smart. พอเปลี่ยนเป็นเขาฉลาดมาก He is so smart. He is so smart. น่าสนใจคำนี้เนี่ยไม่ได้ออกเสียงว่า interesting นะคะ ออกเสียงว่า interesting interesting มาพูดทั้งประโยคนะคะ That's interesting. That's interesting. อันนี้อาจจะยากนิดนึงนะคะ ก็ลองฝึกบ่อยๆ เดี๋ยวก็คล่องค่ะ ใช่แล้วถูกต้องแล้ว That's right. That's right. คำว่า right เนี่ยมันมีความหมายเยอะนะคะ แปลว่าขวาก็ได้ แปลว่าถูกต้องก็ได้ค่ะ แต่ในประโยคนี้จะแปลว่า ใช่แล้วถูกต้องแล้วค่ะ ถ้าเราเห็นด้วยกับเพื่อนที่เราคุยด้วยอยู่ก็พูดว่า You are right. You are right. คุณพูดถูกแล้วล่ะ ที่ทำมาถูกแล้ว You are right. มันก็จริงนะ ใช่เรื่องจริงแหละ That's true. That's true. True แปลว่าจริงแท้แน่นอนนะคะ บอกฉันสิ เล่าให้ฉันฟังสิ Tell me. Tell me. ลองคิดดูนะ Think about it. Think about it. แล้วไงอ่ะ อันนี้ออกแนวไม่พอใจนะ So what? So what? รอฉันด้วย Wait for me.
Wait for me. Wait แปลว่ารอค่ะ แกบ้าไปแล้ว You are crazy. You're crazy. ใส่เสียงแบบโมโห You're crazy. ด้วยความยินดีเลย ถ้าเกิดเราช่วยอะไรใครแล้วเพื่อนขอบคุณนะคะ ก็พูดว่า You are welcome. You are welcome. ประโยคนี้ครูหนุนใช้บ่อยนะคะ My pleasure. My pleasure. ด้วยความเต็มใจค่ะ ก็เวลาเพื่อนขอบคุณแล้วพูดว่า my pleasure ประโยคเต็มๆมันคือ It's my pleasure. It's my pleasure. น่าสงสารจัง Poor thing. Poor thing. เฮ้ย ใจเย็นๆหน่อยผ่อนคลายผ่อนคลาย Relax. Relax. นักเรียนได้ยินข้างหลังไหมคะ ตัว x เนี่ยมันจะออกเสียงว่า x x เพราะฉะนั้น relax ก็จะต้องมี x ด้วยนะคะ ลองดูนะ relax. Very good. เฮ้ย ไม่ต้องไปพูดถึงหรอกนิดหน่อยเอง อันนี้ถ้าเราช่วยใครแล้วเรารู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอก ไม่ต้องขอบคุณขนาดนั้น Don't mention it. Don't mention it. Mention แปลว่ากล่าวถึง ก็จะบอกว่าไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องนั้นหรอก โอ้ย ฉันเต็มใจทำได้ Don't mention it. ไว้พรุ่งนี้เจอกันนะ See you tomorrow. See you tomorrow. คำว่าพรุ่งนี้อ่ะมันไม่ใช่ tomorrow นะคะ t t tomorrow tomorrow ยังไงบ้างคะ พอได้ไหม ออกเสียงบ่อยๆ เดี๋ยวก็จะคล่องขึ้นเก่งขึ้น แล้วก็ออกเสียงได้ชัดขึ้นแน่ๆค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ จบคลิปแล้วเนี่ย เมื่อยหน้าเมื่อยปากไหมคะ ถ้าเมื่อยหน้าเมื่อยปากแสดงว่าฝึกจริงเก่งมากเลยค่ะ เหมือนที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะคะ มันอาจจะไม่ง่าย แต่มันคุ้มค่านะที่จะได้ฝึกแล้วเดี๋ยวจะได้เก่งภาษาอังกฤษนะคะ มาพูดประโยคนี้ด้วยกันอีกสักรอบนะคะ It's not easy, but it's worth it. ลองเร็วๆขึ้นหน่อยนะ It's not easy, but it's worth it. ใครยังไม่กดติดตามครูหนุนเนี่ยอย่าลืมกดติดตามนะคะ เดี๋ยวพลาดคลิปดีๆนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปอื่นเลยครูหนุนมีประโยคภาษาอังกฤษใช้บ่อยๆในชีวิตประจำวันอีกหลาย EP เลยนะคะครูหนุนแนบลิงก์เอาไว้ให้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ
ฉันเบื่อ I'm bored. I'm bored. ไม่ใช่ I'm bored นะคะ bored. I'm bored. มันน่าเบื่อ It's boring. It's boring. Boring แปลว่าน่าเบื่อนะคะ ฉันจะคิดถึงคุณ
I'll miss you.
I'll miss you.
I miss you. แต่ถ้าฉันคิดถึงคุณตอนนี้นะคะ
I miss you. I miss you.
คิดถึงนะ เข้าใจละ
I see. I see.
See ปกติแปลว่าเห็นนะคะ แต่ในบริบทนี้จะแปลว่าเข้าใจนะคะ ฝรั่งชอบพูดมากเลย I see เข้าใจละ ฉันก็คิดว่างั้นแหละ
I think so. I think so.
ต้องการจะคุยกับคุณน่ะอยากพูดกับคุณน่ะ
I want to speak with you. I want to speak with you. Speak
ไม่เอา speak นะ
Speak speak
แปลว่าพูดอะค่ะชนะแล้ว
I won. I won.
ฉันขอโทษ
I'm sorry. I'm sorry.
ฉันชินแล้วล่ะ
I'm used to it. I'm used to it.
ฉันชินแล้ว ฉันจะพยายาม
I'll try. I'll try.
ฉันยุ่งอะ
I'm busy. I'm busy.
ถ้ายุ่งมากก็บอกว่า
I'm very busy.
ก็ได้นะคะ หรือเปลี่ยน very เป็น so ก็ได้นะ
I'm so busy.
ฉันกำลังสนุกเลย
I'm having fun. I'm having fun.
ถ้าสมมติว่าเพื่อนขอบคุณแล้วเราบอกเฮ้ยไม่เป็นไรนิดหน่อยเอง ก็พูดว่า
It was nothing. It was nothing.
ไม่มีปัญหา
No problem. No problem. Problem
แปลว่าปัญหานะคะ หรือจะพูดว่า ไม่เป็นปัญหา
No trouble. No trouble.
หรือเป็นสแลงนะคะ
No sweat.
ก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรอะเหงื่อไม่ได้ออกเลยสักหยดหนึ่ง
No sweat.
การย้ำว่าเป็นเรื่องชิลๆสบายๆอยู่แล้ว
No sweat.
จะบอกว่า เออ เมื่อไหร่ก็ได้นะ
Any time.
ถ้ามีอะไรก็บอกได้เลย
Any time. Anytime.
หิวไหม
Are you hungry? Are you hungry?
จะมาด้วยกันกับฉันไหมอ่ะ
Are you coming with me?
Are you coming with me? แน่ใจเหรอ Are you sure? Are you sure? ใกล้ถึงหรือยังอะ Are we almost there? Are we almost there? คำว่า almost แปลว่าเกือบจะนะคะ Are we almost there? เราใกล้ถึงหรือยังอะเกือบจะถึงหรือยังอะเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ As soon as possible. As soon as possible หรือบางทีเนี่ยเป็นตัวย่อนะคะ ASAP ASAP อันนี้จะเห็นในเรื่องของการทำงานอยู่บ่อยๆเหมือนกันค่ะ เร็วๆนะ เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้นะ เชื่อฉันสิ Believe me. Believe me. เชื่อฉันน่ะ พรุ่งนี้โทรหาฉันนะ Call me tomorrow. Call me tomorrow. พูดช้าๆหน่อยได้ไหมอะคะ Can you speak slowly? Can you speak slowly? Slowly ไม่เอา slowly นะคะ slowly มากับฉันมา Come with me. Come with me. ขอแสดงความยินดีด้วย อันเนี้ยหนึ่งคำอาจจะยาวนิดหนึ่งนะคะ แต่เดี๋ยวมาออกเสียงไปด้วยกันค่ะ Congratulations. Congratulations. อีกสักครั้งนะคะ Congratulations. ฝึกบ่อยๆเดี๋ยวก็ได้นะ เอาใช้ได้จริงเลยค่ะ คุณพูดจริงๆเหรอ Do you mean it? Do you mean it? คุณพูดอย่างนั้นนะคุณหมายความอย่างนั้นจริงๆใช่ปะตั้งใจอย่างนั้นจริงๆใช่ไหม ประมาณนี้ค่ะ Do you mean it? คุณเข้าใจไหม Do you understand? Do you understand? Understand เข้าใจนะคะ จะไม่ออกเสียงว่า under ซาแตนอย่างนี้นะ Understand Understand. คุณอยากได้ไหม Do you want it? Do you want it? คุณต้องการอะไรไหม Do you want something? Do you want something? อย่านะ อย่าทำแบบนั้นนะ Don't do it. Don't do it. ไม่ต้องบอกฉันเรื่องนั้นนะ Don't tell me that.
Don't tell me that.
ไม่ต้องบอกไม่อยากรู้
อย่าทำฉันเสียเวลา Don't waste my time. Don't waste my time.
แต่ถ้าเราพูดแค่ waste my time ก็แปลว่าเสียเวลาฉันเหลือเกินนะเนี่ย
Waste my time.
เชิญเชิญก่อนเลย
Go ahead. Go ahead.
เที่ยวให้สนุกนะ
Have a good trip. Have a good trip.
มาที่คุยกันเสร็จแล้วเราจะบ๊ายบายกันนะคะ ฝรั่งนิยมพูดว่า
Have a nice day. Have a nice day.
เป็นการอวยพรนะคะว่าขอให้มีวันดีๆนะ
Have a nice day. Nice อย่าลืมนะ s ด้วยนะ
เสร็จหรือยัง
Have you finished? Have you finished?
เขาไม่มีเวลา
He doesn't have time. He doesn't have time.
ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นผู้หญิง เธอไม่มีเวลา จะใส่อะไรข้างหน้าดีคะ
She doesn't have time. She doesn't have time.
เขากำลังมา
He is on his way. He is on his way.
หรือเวลาพูดสั้นๆนะคะ he is จะเป็น
He's on his way.
ถ้าจะบอกว่าฉันกำลังไปนะคะ อยู่ระหว่างทางก็พูดว่า
I'm on my way. I'm on my way.
ฉันกำลังไป หรือสั้นๆก็ได้ค่ะ
On my way. On my way.
ฟังฉันนะ
Listen to me. Listen to me. Listen เนี่ยไม่ออกเสียงตัว T นะคะเลยอ่านว่า listen listen แปลว่าฟังนะคะ Listen to me ฟังฉันนะ <laughs>
ฉันเอาด้วย เวลาเพื่อนถามว่าแกไปด้วยกันเปล่า แกทำนี่ด้วยกันเปล่า แล้วเราบอกโอเค เอาด้วยทำด้วย
I'm in. I'm in
ได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าฉันไม่เอาด้วย ฉันไม่ไปด้วย ฉันไม่ทำด้วย
I'm out. I'm out.
ไม่เอาอะไม่ทำด้วยอะ
I'm out.
ไม่จอยโปรเจกต์นี้ไม่เอาไม่ทำ ขอโทษแบบขออนุญาตนะคะ
Excuse me.
Excuse me อันนี้ไม่ excuse me นะ excuse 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 me จะเยอะหน่อยนะคะ excuse me excuse me
ล้อเล่นนะ
Just kidding just kidding just มันมี st ใช่ไหมคะ เวลาออกเสียง just just รู้สึกถึงการสั่นของลิ้นตอนปลายคำไหมคะ just ภาษาอังกฤษมันจะมี ending sound อย่างนี้ค่ะ ฝึกบ่อยๆนะ just kidding just kidding เล่นน่ะ อีกคำก็น่าจะคำว่า I'm joking I'm joking แต่ว่าได้ยินว่า just kidding บ่อยกว่านะคะ ดีมาก ทำได้ดีเลย เวลาจะชมใครนะคะ good job good job อันนี้อย่าไปแปลว่างานดีนะคะ เป็นการชมว่าดีมาก good job ไอเดียดีนะเนี่ย good idea good idea ไม่ good นะ good good idea ฉันหลงทาง I'm lost I'm lost เห็นไหมมี st ข้างหลังอีกแล้วนะคะ อันนี้ไม่ได้แปลว่าฉันหายนะคะ มันเป็นสำนวนที่เขาใช้กันนะคะ I'm lost ฉันหลงทางแล้วว่ะ คุณโชคดีจัง สมมติว่าเราฟังข่าวดีจากเพื่อนนะคะ เราก็บอกว่า lucky you lucky you โชคดีจังแก ลองพยายามมากกว่านี้ดูนะ Try harder try harder กรณีที่เขาอาจจะยังดูทำได้ไม่เต็มที่ หรือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จ เราก็บอกเขาว่า try harder ฉันภูมิใจมาก I'm so proud I'm so proud ถ้าจะบอกว่าฉันภูมิใจในตัวคุณมาก ก็เติม of you เข้าไปข้างหลังค่ะ I'm so proud of you I'm so proud of you I'm so proud of you ใครทำอะไรดีๆ ก็อย่าลืมพูดกับเขานะคะ เขาจะได้มีกำลังใจนะ I'm so proud of you ครูหนุนเนี่ยภูมิใจนักเรียนทุกคนมากเลยค่ะที่ตั้งใจเรียนนะ ฉันต้องไปแล้วล่ะ I gotta go I got to go ต้องไปแล้วอ่ะ ทีเวลาคุยกันอยู่แล้วเราจำเป็นจะต้องออกมาค่ะ ก็ใช้ประโยคนี้พูดได้ค่ะ I got to go พูดกับคนที่สนิทสนิทชิวๆหน่อยนะคะ ติดต่อกันด้วยนะ อันนี้เป็นการบอกว่าอย่าลืมติดต่อกันนะ ประมาณนี้ค่ะ Keep in touch keep in touch touch มันมีด้วยนะ Keep in touch ติดต่อกันไว้นะ ไว้เจอกัน See you around See you around. ไว้เจอกันนะนักเรียน ใครมาถึงตรงนี้แล้วเก่งมากเลยนะคะ I'm so proud of you. ฝึกบ่อยๆ พูดซ้ำๆ ก็จะจำได้นะคะ อย่าลืมเอาไปใช้กันด้วยนะ ถ้ายังไม่กดติดตามครูหนุนอย่าลืมกดติดตามนะคะ ชอบไหมก็พิมพ์บอกกันไว้บ้างนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้ครูหนุนนะคะ หนุนอ่านคอมเมนต์อยู่นะ แต่บางทีบางช่วงมันก็ยุ่งๆ ก็เลยยังไม่ได้ตอบนะคะ แต่ว่าอ่านแล้วมีกำลังใจมากเลยค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครูหนุนเองจ้า บาย.